สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ Burgman สี่ร้อย เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น shad shh สี่สิบหก นะครับ นี่ shad shh สี่สิบหก ตัวนี้ใส่หมวกได้ถึง สอง ใบเต็มๆเลยนะครับ ภายใน สี่สิบหก เขาจะมีสายรัดกันหมวกกระเด้งให้ด้วย แล้วก็ขอบกล่องนะครับ ขอบกล่องเขาด้านบนจะเป็นขอบยาง ครอบทับด้านล่างลงมาทำให้กล่องพวกนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บ ปิด ตัวนี้สามารถหิ้วเป็นมือจับเข้าที่พักได้นะครับ กล่องก็เพียงแค่ง้างตัวล่างลงมาแล้วเราก็ยกถอดออกจากแหลกได้เลยนะครับ สามารถถอดเก็บได้หิ้วเข้าที่พักได้นะครับ shad shh สี่สิบหก ตัวนี้จะแถมเบาะพิงให้ในชุดนะครับ เห็นได้ว่าเบาะพิงของ shad สี่สิบหก หนามาก นั่งพิงอ่ะรับรองว่าสบายครับ นี่ครับผม ตัวนี้จะไม่โดนหลังนะ ส่วนใหญ่เอนไปก็จะโดนแค่ด้านบน ติดตั้งกับ rack Burgman นะครับ นี่ Burgman สี่ร้อย ติดตั้งแล้วก็จะไม่เกินแฮนด์แน่นอน วัดระยะจากปลายแฮนด์รถได้เลยครับ นี่ครับ shad shh สี่สิบหก ตัวนี้มันจะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนสีแดงๆนี้จะเป็นแค่ทับทิมสะท้อนแสงนะ ไม่มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟสามารถติดตั้งเพิ่มใต้ถาดได้ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ หรือพาดูสินค้าได้ก็ทางเพจร้านหรือทางช่อง YouTube ก็ได้นะ